สวัสดีครับทุกคนฉบับสามสาวนักตบไทยในยุโรป แฟนๆวอลเลย์ชาวไทยโมเม-บีม-เจเจ ติดตามเชียร์นักตบลูกยางสาวไทยกันนะครับ สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้าง พูดก็ไม่ชัดเป็นตั้งแต่เกิดนะครับผม ผมใช้ดูอ่านผ่านเพื่อนทุกคน ผมพูดไม่ชัดจริงๆนะครับ ผมกลัวผู้ชมฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็ผมอยากจะให้ผู้ชมมีภาพกีฬาอ่านข้อความด้วยนะครับ เอาละโอเคครับ ในคลิปนี้ถ้าชอบกีฬาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์และกดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม มีนัดวันเดียว โมเม-บีม-เจเจ พร้อมกันวันที่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูมาฟังกันนะครับ นุศราต้อมคำบรรทัดที่สาม เจเจถูกเรื่องอันดับท้ายๆ แฟนวอลเลย์บอลสนใจและน่าตกใจนะครับ นุศราต้อมคำถูกเลือกท้ายๆในลีกอเมริกา นะครับมันเกิดอะไรขึ้น ความคิดเห็นน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่จะรอดูว่า รูปเกมแต่ละทีมจะเป็นยังไงต่อไป ส่วนใหญ่น่าจะ อยากจะให้มือเซตตัวสูงและช่วยบล็อกได้ เจเจเจ็บหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับถึงไม่มีใครเลือกเจเจนะครับ จน ลาบูมาเลือก เอาตำรับที่แปลกเลย น่าตกใจมาก ดูแล้วน่าตกใจมาก เมื่อคืนนี้แม้แต่เบอร์คอปปี้ก็ไม่เลือก งานนี้อาจจะโดนเพราะเพราะเลือกเป็นตัวสำรองเลย เพราะทีมหนึ่งมีสิบคนเมื่อก่อน อาจจะแย่งชิงเจเจกัน แต่เห็นนะ ว่าเจเจพันนี้ ด้วยสงสัยคงเจ็บ บรรทัดที่สามครับลีกสหรัฐอเมริกา เอ ยู วอลเลย์บอลสองพันยี่สิบสี่ เดลาบูเป็นหัวหน้าทีมสีส้ม โปรแกรมของทีม และ เวลาไทย วันที่สิบเก้า เจ็ดโมงเช้านะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด ตีสาม วันที่ยี่สิบสอง สองโมงครึ่ง เช้านะครับแฟนๆนะรอเชียร์อยู่เจเจนะครับ ข้อต่อไปนะครับ น้องบีมนะครับวอลเลย์บอล มุทินิกา ทีม บีม เอส เอส ซี พบกับ ทีมงาน เอ็ม จี วี มุจาน วันที่เก้า สองร้อยหกสิบเจ็ดเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบห้านาทีครับ ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนไทยในเยอรมันได้ดู สาวบีมเตรียมเชียร์บีม วิทยา แบบทุกๆถึง ขอบสนามทักลีและช่วยยูโรเป็นกำลังใจให้ สาวบีมด้วยนะครับทุกคน ช่วงนี้โมเมพร้อมดีขึ้นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ฉบับ สโมสรกำกับสโมสรทีมราบิบูคาเรลีโรมาเนีย ในศึกโรมาเนียระหว่างทีม โมเม พบกับ ซี เอส เอ็ม วันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ โมเม ฮันชาสุสดเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆต่อไป รอเชียร์สาวโมเมห้ามพลาดนะครับทุกคนไม่มีฐานสอดทางทีวีนะครับ เอาละโอเคในคลิปนี้ถ้าชอบกีฬาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ